นักมวยสากลมีสิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยสู่ชัยชนะในการแข่งขันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความฟิตของร่างกาย ความแข็งแกร่งของร่างกาย ฟุตเวิร์ก พลังหมัด ความแม่นยำ การป้องกันตัว และสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสปีดหมัด นักชกหลายๆคนมีสปีดหมัดที่รวดเร็วทำให้คู่ชกรับมือได้ยาก ป้องกันตัวได้ไม่ทัน และนักชกบางคนก็ออกหมัดชุดแบบรัวๆ จนคู่ชกโดนหลายหมัดในเสี้ยววินาที ความเร็วในการออกหมัดของนักชกเหล่านี้ ผู้คนต่างก็ให้การยอมรับว่า พวกเขาคือนักชกที่มีสปีดหมัดอันรวดเร็วยากที่จะป้องกัน คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม สิบ นักชกที่มีสปีดหมัดไวยากแก่การป้องกัน ไมค์ ไทสัน อดีตนักชกเฮฟวีเวทที่คว้าแชมป์สามสถาบันโลก โดยอายุวัย ยี่สิบ ปี สี่ เดือน โดยมีฉายาที่คนไทยตั้งให้และคุ้นเคยกันดี ก็คือไอ้มฤตยูดำ สำหรับไทสัน เป็นนักชกอเมริกาชื่อดัง ที่มีสไตล์การชกที่เรียกว่า peekaboo โดยมีผู้ฝึกสอนคือคัสดีอามาโต เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียน แน่นอนว่าไม่มีใครกังขาสำหรับความรวดเร็วและรุนแรงของหมัดของไทสัน เพราะด้วยน้ำหนักตัวรุ่นเฮฟวีเวท แต่กลับมีพลังหมัดที่รวดเร็วเหนือความคาดหมาย รวมถึงมีความเร็วของหมัดที่เหนือกว่านักชกในรุ่นเดียวกันหลายๆคน หากไทสันเข้าถึงระยะประชิดเมื่อไหร่ ความเร็วของหมัดฮุกและหมัดอัปเปอร์คัตที่ออกมาแบบเป็นชุด และหมัดที่ออกในมุมอับของคู่ชกจะเคลื่อนสู่เป้าหมายอย่างรุนแรง สไตล์การชกมวยแบบพีกาบู ช่วยส่งเสริมการเอี้ยวตัว พร้อมปล่อยหมัดไปยังเป้าหมายได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว ตามแรงเหวี่ยงของแกนกลางลำตัว ทำให้ไทสันเป็นนักชกที่มีสปีดหมัดสุดน่าทึ่งคนหนึ่งในวงการมวยเฮฟวีเวท ยูริออคิสแกมบัว นักชกชาวคิวบาอดีตเหรียญทองโอลิมปิกรุ่นฟลายเวทในปี สองพันสี่ เหรียญทองแดงรุ่นเฟเธอร์เวทในปี สองพันห้า เหรียญเงินและเหรียญทองในรายการเวิลด์คัพ และเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ และ ไอ บี เอฟ แกมบัวเคยเจอกับฮีโร่ชาวไทยอย่างสมจิตจงจอหอ และเขาก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนสมจิตด้วย ด้วยพื้นฐานเบสิกมวยมาจากทางสมัครเล่นต้นตำรับอย่างคิวบา ทำให้ยูริออคิสแกมบัวมีการออกหมัดที่รวดเร็ว คม แม่นยำ ดึงตัวหลบได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องตั้งการ์ด หมัดที่ออกมาจากหลายทิศทาง บวกกับจังหวะที่คู่ชกเพลี่ยงพล้ำ เขามักจะใช้จังหวะนั้นออกหมัดชุดทั้งบนทั้งล่าง การชกที่ดูเหมือนไม่ได้ทุ่มพลังในการออกหมัดให้ดูหนักหน่วง แต่ทว่าแต่ละหมัดที่ออกไปนั้นโดนจุดสำคัญของเป้าหมายอย่างชัดเจน เมื่อคู่ชกโดนหมัดกระหน่ำสะสมโดนจุดสำคัญในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ก็จะทำให้คู่ชกของแกมบัวมีอาการเจ็บปวด สติหลุด และล้มลงกับผืนผ้าใบในที่สุด ฮอร์เก้ ลินาเรส นักชกชาวเวเนซุเอลา ที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่อาศัยและซ้อมมวยในประเทศญี่ปุ่น เขาเข้าแข่งขันวงการมวยอาชีพมาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง มีดีกรีเป็นแชมป์รุ่นไลท์เวท เดอะริง และสมาคมมวยโลก โดยลินาเรสยังเคย training กับอิสมาเอลซาลาส โค้ชชาวคิวบาที่เคยมาปักหลักอยู่ที่ค่ายสอเพลินจิต ซึ่งซาลาสก็ได้ยกย่องลินาเรสว่าเขาเป็นลูกศิษย์ที่มีศักยภาพความสามารถโดยรวมมากที่สุด ด้วยความเร็วในการออกหมัดแบบเป็นชุดที่สวยงามและน่าทึ่ง มันไม่ได้มาเพียงแค่ สองสาม หมัดเท่านั้น บางครั้งมันเป็นการออกหมัดแบบ ห้าถึงแปด หมัดเลยก็มี ในการต่อยทั้งบนทั้งล่างด้วยความเร็วที่แบบมองไม่ทันนี้ เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เขาคว้าชัยชนะ และปราบคู่ชกที่แข็งแกร่งมาหลายต่อหลายครั้ง แกรี่ รัสเซล จูเนียร์ นักชกจากสหรัฐอเมริกา ที่ครองตำแหน่ง ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฟเธอร์เวทมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสอง เขาเป็นนักมวยทีมชาติของสหรัฐ เขาก้าวเข้ามาสู่วงการมวยสากลอาชีพอย่างงดงาม คว้าชัยชนะติดต่อกันถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง แกรี่ รัสเซล มีจุดเด่นที่หมัดมีความคม ไว และแม่นยำ การออกหมัดแบบเป็นชุดของรัสเซล เข้าจุดสำคัญทั้งใบหน้าและลำตัว เขาไม่ได้มีเพียงแค่การบุกออกหมัดชุดที่ไวจนแทบมองไม่ทัน ในจังหวะที่เขาออกหมัดสวนคู่ชก เขาก็มักจะใช้หมัดชุดสวนคู่ชกด้วย หมัดหลากหลายจากหลายทิศทาง ยากแก่การป้องกันและทรงพลังนี้ พร้อมที่จะเผด็จศึกคู่ชกได้อยู่ตลอดเวลา ออสการ์ เดลาโฮยา หลายๆ คนแม้จะไม่ได้เป็นแฟนมวย ก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเขาครั้งหนึ่งในชีวิต นักชกทีมชาติสหรัฐที่มีเชื้อสายเม็กซิกัน เขาได้เหรียญทองโอลิมปิก และเบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพ โดยมีฉายาว่าโกลเด้นบอย ออสการ์ เดลาโฮยา เป็นคนที่หน้าตาดี จึงสามารถเรียกคนดูกลุ่มที่ไม่ใช่แฟนมวยมาดูได้ด้วย เส้นทางมวยสากลอาชีพของออสการ์ เดลาโฮยา เป็นไปอย่างสวยงาม เขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ถึง หก รุ่น และปราบยอดมวยเม็กซิกันอย่างฮูลิโอ ซีซ่า ชาเวส ซึ่งเป็นไอดอลของเขามาแล้วถึง สอง ครั้ง เขาเป็นนักชกที่มีจุดเด่นในเรื่องสายตาดี มีเชิงชกที่ดูเนียนตาเข้าออกไว มีการออกหมัดที่รวดเร็วและรุนแรงแม่นยำแบบเป็นชุด ทำให้ออสการ์ เดลาโฮยา เป็นนักชกที่สร้างปัญหาให้คู่ชกด้วยสปีดหมัดที่รวดเร็วมาแล้วหลายต่อหลายคน รอยโจนส์ จูเนียร์ นักชกชาวอเมริกันสุดกวน อดีตแชมป์โลกสี่รุ่นที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดตลอดกาล เขามีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ชกมวยสากลสมัครเล่น ในการแข่งขันในครั้งนั้น โจนส์ถูกปล้นชัยชนะไปอย่างหน้าตาเฉย แพ้คะแนนไปอย่างขาดสายตาคนดูทั้งโลก ทำให้รอยโจนส์จูเนียร์เปลี่ยนเส้นทางเบนเข็มมาชกมวยสากลอาชีพแทน หลังจากเข้าวงการมวยสากลอาชีพ เขากลายเป็นดาวรุ่งขวัญใจแฟนมวย โดยสไตล์การชกรอดักจังหวะแบบไม่ตั้งการ์ด หมัดที่ออกไปนั้นแม่นยำและรวดเร็ว แบบที่คู่ชกเผลอเมื่อไหร่ อาจจะลงไปนอนกองบนผืนผ้าใบได้ หมัดของรอยโจนส์จูเนียร์ไม่ได้มีเพียงแค่ความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่มันมาพร้อมกับแรงส่งมหาศาลตามฉบับรอยโจนส์ เขามีความเร็วทั้งในเรื่องการหลบหลีก ความเร็วในการออกหมัด พร้อมจะปล่อยมาแบบรวดเร็วและดุดัน ในยามที่คู่ชกของเขาคับขัน การออกหมัดของเขายากที่จะคาดเดาว่ามาจากทิศทางไหน เขาจึงเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีความอันตรายและน่ากลัวในอันดับต้นๆของโลก โจคาวซากิ นักชกจากสหราชอาณาจักรที่มีสถิติไร้พ่าย เขาชกไม่เคยแพ้ใครเลยในการชกมวยอาชีพทั้งหมด สี่สิบหก ครั้ง รวมถึงเคยชนะรอยโจนส์จูเนียร์มาแล้วด้วย แฟนมวยต่างก็บอกว่าถ้าทั้งคู่เจอกันในช่วงพีคๆมันก็คงจะดุเดือดกว่านี้แน่นอน เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นยอดมวยที่มีสปีดหมัดอันน่าทึ่งและมีลูกเล่นที่แพรวๆ หลังจากที่เอาชนะรอยโจนส์จูเนียร์ได้ เขาก็หมดความท้าทายในอาชีพนักมวยและแขวนนวมไปในที่สุด สไตล์การชกที่เน้นหมัดชุดแบบต่อเนื่อง มีพื้นฐานมาจากมวยสากลสมัครเล่น ทำให้คาวซากิเน้นความไวของหมัดกระแทกไปยังเป้าหมายหลายๆครั้งในเวลาเสี้ยววินาที ซึ่งมันก็คือจุดเด่นของเขาอย่างชัดเจน หมัดของคาวซากิสามารถออกหมัดได้นับร้อยในหนึ่งยก แม้แต่ในยกท้ายๆ ความเร็วของหมัดก็ไม่ได้แผ่วลงไปมากนัก การออกหมัดที่รัวดุจปืนกลได้ตลอดทั้ง สิบสอง ยกนี้ ต้องใช้ความฟิตของร่างกายที่มหาศาล มาสะท้อนให้เห็นว่าโจคาวซากิมีความตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับการฟิตซ้อมอย่างเต็มที่จริงๆ manny Pacquiao นักชกชาวฟิลิปปินส์ที่หลายๆคนรู้จักกันดีในฉายาแพ็กแมน เขาเคยมาชนะนักชกไทยอย่างฉัตรชัยสาสกุลมาแล้ว ปาเกียวเป็นหนึ่งในนักชกที่มีฟุตเวิร์กว่องไว หมัดหนัก รวมถึงมีสปีดหมัดที่รวดเร็ว และมีความฟิตของร่างกายอันน่าทึ่ง เขาได้ถูกยกย่องว่าเป็นนักชกที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ โดย manny Pacquiao เริ่มต้นชกมวยสมัครเล่นเก็บประสบการณ์กว่า หกสิบ ไฟต์และตัดสินใจเทิร์นโปรเดินสายชกในหลายๆประเทศ ฝีมือการชกที่ไม่ธรรมดา ทำให้ปาเกียวเป็นนักชกเอเชียที่ทั่วโลกต่างให้การยอมรับ และได้ใช้ความสามารถของเขาคว้าเข็มขัดแชมป์มาถึง แปด เส้น manny Pacquiao เป็นมวยซ้ายสไตล์ดุดัน ไล่บี้คู่ชกแบบไม่หยุดหย่อน สร้างความบอบช้ำให้แบบต่อเนื่อง หมัดที่มาจากหลายทิศทาง ทั้งหมัดอัปเปอร์คัต หมัดฮุก หมัดตรง ร่างกายที่มีความฟิตมาก สามารถฟุตเวิร์กได้ตลอดทั้ง สิบสอง ยก ทำให้ปาเกียวเป็นนักชกที่หลายๆคนชื่นชอบ และรู้ดีว่าเขาคือนักมวยที่อันตรายอีกคนหนึ่งของโลก อาเมียร์ คาน นักชกชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถาน ที่เริ่มต้นอาชีพจากการชกมวยสากลสมัครเล่นจนกระทั่งติดทีมชาติของอังกฤษ เขาได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันสี่ ในกรุงเอเธน จนได้รับเหรียญเงินมาในปีนั้น หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจเทิร์นโปรชกอาชีพ อาเมียร์ คานเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งของอังกฤษ ที่ได้รับการจับตามองจากแฟนมวย ในขณะที่นาซิมฮาเมดได้พ่ายแพ้ให้กับมาโคอันโตนิโอบาเรราและแขวนนวมเลิกมวยไปหลังจากนั้นไม่นาน ข่านก็คือความหวังใหม่ของชาวอังกฤษและโปรโมเตอร์ ที่จะมาเป็นดาวรุ่งแทนนาซิม จนมาถึงวันที่อาเมียร์คานได้เจอกับมาโคอันโตนิโอบาเรรา และล้างแค้นให้กับฮาเมดคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด จุดเด่นของข่านก็คือมีฟุตเวิร์กที่รวดเร็วบวกกับสปีดหมัดที่น่าทึ่ง การแย็บที่แม่นยำ ตามด้วยหมัดชุดที่ออกไปแบบหลายหมัด แบบชนิดที่ว่าคู่ชกออกมาหนึ่งหมัด อาเมียร์คานจะออกไป ห้าถึงหก หมัดเพื่อสวนกลับ แต่ละหมัดของอาเมียร์คานที่ออกไป สร้างความเสียหายให้กับคู่ชกแบบไม่ทันตั้งตัวหรือป้องกันได้ ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่า เป็นนักชกที่มีความเร็วของหมัดไวที่สุดอีกคนหนึ่งของโลก Sugar ray leonard ยอดนักชกชาวอเมริกันในทศวรรษที่ แปดสิบ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ห้า รุ่น เลียวนาร์ดเริ่มการชกมวยจากมวยสากลสมัครเล่นมาก่อน จนได้เป็นตัวแทนทีมชาติสหรัฐอเมริกา เขาไปชกโอลิมปิกที่มอนทรีออล ประเทศแคนาดา และชนะได้เหรียญทองมาในรุ่นไลท์เวลเทอร์เวท หลังจากนั้นเลียวนาร์ดเริ่มต้นการชกมวยสากลอาชีพเป็นครั้งแรกในปีถัดมา จากการเทรนของแองเจโลดันดี เทรนเนอร์ระดับโลก ซึ่งเป็นอดีตเทรนเนอร์ของมูฮัมหมัดอาลี ในเส้นทางมวยสากลอาชีพของเลียวนาร์ด มันเป็นไปได้อย่างสวยงาม เขาสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง ห้า รุ่นด้วยกัน เลียวนาร์ดได้รับการยอมรับว่าเป็นนักมวยที่ชกได้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่นักมวยประเภทหมัดหนักหรือบู๊ล้างผลาญ แต่เป็นมวยที่มีชั้นเชิงลีลาแพรวๆ แต่ในหลายครั้งก็สามารถเอาชนะน็อกคู่ชกได้อย่างเด็ดขาด สิ่งที่เด่นชัดของเขาก็คือเชิงชกที่มีชั้นเชิง รวมถึงความเร็วของหมัดที่เรียกได้ว่ามองแทบไม่ทัน หมัดฮุกแบบสั้นที่ดูกระชับสลับบนล่าง เป็นหมัดที่เรามักเห็นอยู่บ่อยๆ และมันเป็นหมัดเด็ดของ Sugar ray leonard ที่สร้างความบอบช้ำให้กับคู่ชกของเขาอย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้ก็คือเหล่านักชกที่มีความเร็วของหมัดอันน่าทึ่ง บางคนสามารถออกเป็นสิบสิบหมัดในเวลาไม่กี่วินาที โดยที่หมัดเหล่านั้นก็ไม่ใช่การออกแบบต่อยแบบส่งๆไป หลายๆหมัดมันเข้าเป้าและสร้างความบอบช้ำให้กับคู่ชกด้วย หมัดที่มาแบบรวดเร็วหลายต่อหลายหมัด มันก็ย่อมยากแก่การป้องกัน หากเพื่อนๆชอบและถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ